สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน พี่น้องป้องปาย วันนี้มา ย่างปลาขาวกินกับตำถั่ว ปลาได้มาจากเขื่อนลำตะคอง วันนี้ป้าจีก็มา นั่งย่างอยู่ที่ ปลาที่เขาจ้ะ มืดแล้วพี่น้องกำลังสิมืดโพลเพล ทุ่มนึงยัง แรงมากกับสุมไฟไล่ยุง ฝนก็สีครึมครึมมาเช็คสิตกบ่ตก ลมก็วีวีเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศวันเสาร์ที่เขาก็ มีเสียงเพลงลูกค้าจากรีสอร์ทแว่วแว่วมา ก็ไม่เหงานะ ลุงพลก็ นอนดูทีวีอยู่ข้างล่าง เปิดทีวีดังลั่นเลยเขา ใกล้จะสุกแล้วจ้า สุกแล้วก็ไปตำถั่ว กลับด้านกลับด้าน นี่จ้าได้ อุปกรณ์ตำถั่วแล้วจ้ะมีถั่ว มะนาวมะเขือพริกกระเทียม เครื่องปรุงพร้อม เดี๋ยวขอตัวตำก่อนนะจ้า นู่นได้กินปลาย่างมาแล้วแมวบ้านไหนวะไหนดูเช อืม เดี๋ยวอย่าเพิ่งย่างยังไม่สุกรอแป๊บหนึ่ง แมวป่านะเนี่ยแมวป่านะเนี่ย จะเอาเอาบอก <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้กินนะคะ แมว แมว แมวไม่มีเจ้าของแมวจรอีกแล้ว แมวเยอะเยอะ เอาเอาอะไรฮะไหนอยู่ไหนเอาเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หนูหนู สมัยเป็นเด็กกลัวๆเนาะเสียงแมวเนี่ย มืดแล้วมืดแล้ว ไฟมันสูงก็เลยเปลี่ยนที่ย่างแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเอาเอานะจ๊ะ โอ้เสียงลม โอ้เสียงลมพี่น้อง ฝนจะมาแล้ว ลม พัดตึงแล้วโอ้ยลมลม โอ้ยสุกสุก หอมหอม เสร็จเรียบร้อย ฟ้าไปตำบักทั่วกันเดี๋ยวฝนสิมาแล้ว พบค่ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ปลาย่างกับตำถั่วพี่น้อง โอ้ยลืมเปิดแฟลช ได้แล้วจ้าปลาย่างกับตำถั่ว เปิดแฟลชเอามันมืดแล้ว กินกับยอดใบคูลูพี่น้องกินได้เบิร์ดเด้อไปยอดใบคูลูเนี่ย กินกับ น้ำตกกับลาบกับส้มตำกรอบกรอบกินแบบสดเลยจ้ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้วันหลังดูวันหลังนะ ยอดคูลู รู้จักปะ มามามาไปกินข้าวด้วยกัน กินบนเรือน ยกไปกินเทิงเฮือนอันนี้อยู่ครัวจ้ะ ไปยกไป ยกไปกินบนเรือน โอ้กินรับลมกันมือนี่ วันนี้จะกินข้าวกับ บรรยากาศบนเขานะคะ เปิดไฟกัน เปิดไฟละ โอ้เย็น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 ดูลมพี่น้อง ลมเย็นเย็น โอ้ยนึกถึงตอนอยู่ ในเมืองเนาะห่อนเอา มาอยู่นี่แหละโอ้ยออนซ้อนออนซ้อน ลุงพลอยู่ใต้ล่างนอนดูทีวีอยู่ข้างล่าง กินข้าวกินข้าว เพราะเป็นกระไซกันพี่น้อง ไปกินข้าว แซ่บบ่เถ่า
เดี๋ยวเปิดไฟปุ๊บ มันมืดตรงช่องเก้านะถ้าตรงนี้ให้เช่านะ น่าจะสวย
อืม โอ้ยอร่อย ก็แซ่บใช่ปะ
ระวังกลาง
อืมหอมใบคูลู ใส่มือเลยได้พี่น้อง
เอ้า วิดีโออ่ะ
ก็ทำแล้วก็จะมา กินให้ดูนิดนึง ปลาเขื่อนนะเนี่ย โคราช เลยนะปากช่องเนี่ย กินปลาเขื่อนทั้งนั้นนะเนาะ
มีคนมาส่งเขา ข้างในเขาขายอะไรรู้
ที่ไหน
จุดจากร้านไหนเปรี้ยว
เป็นที่นั่งกินเลยสั่งแล้วก็นั่งกินตรงนั้น
ใช่เหรอ
อืม เมื่อนึงถือกล้อง แบบด้วยขาตั้งกล้องแบบเตี้ยๆเนี่ย แมวก็ไปอยู่บ้านแม่บิน
หัวไว้ให้มัน มันจะเด็ดหัวไม่เลย
ก็ไม่รู้มันไปไหนแล้ว ตอนย่างเขาได้กินนะเขามากันสองตัวเลย
ตาม แล้วก็อุ้มฟันเขาเข้ามา
พอ ทำอะไรหล่นโป้งเล่งเข้าไปเลย
แล้วก็ มันจะวิ่งหนีไปเรียกฉันทำเสียงแมวเขาเดิน เดินมาใกล้ใกล้
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ไม่ก็รู้หรอก
ไอ้ซูซานบอกว่าตัวใหญ่อะ
อืมสงสารแก่มัน
โน่ไฟของเงินหมู่บ้าน
เขาอีกลูกหนึ่ง
เขาอีกลูกหนึ่งตรงข้ามกับเราเนาะของเราอยู่อีกเขาอีกลูกหนึ่ง ดาวบนดินเลย วันนี้อุ๋งอิงเล่นไหนวะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหนเขาลั่นเหรอ
สูงเนินเนี่ยใกล้ๆไอ้ซับปะดูเลยวัดสระพงไปหน่อย
อ๋อ เหรอ
ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนินโดยสีคิ้วไปนิดเดียว ขับรถก็ประมาณ สิบนาทีอะ แต่ว่าเจอฝนนะเนี่ย ลมกำลังมาบึ้มบึ้ม
อืมไม่ฝนหรอก ลมแรงนี้ไปเร็ว
แล้วไอ้แรมขับรถชนนะ
ยายแหลม เมีย
แรมแกไม่ขับหรอกเมียขับนะ
ยายนุ้ยอ่ะ
เมียลูกชายไอ้นุ้ยมั้ง
อืม
ไอ้แรมร้องไห้วิ่งออกมาครับก็แกอยู่ข้างหลังไง
ทำไมแกเป็น
เอาเสียงดังบึ้มเลยเดี๋ยวแกมองรถคันหลังที่ชนแกอีกทีหนึ่งอ่ะมันอัดสามอ่ะแกอยู่ตรงกลางอ่ะ คือเหมือนกับว่ารถคันหน้าเบรกกระทันหัน
อืม อืม
แกก็ชนรถคันหน้าคันหลังก็ชนก็ตับดังแรงมาก แล้วแกก็บอก เมียลงกับกับปีมแน่เปิดรถลงมาวิ่งมาดู ร้องไห้ เมียกูตายแล้วเมียกูตายแล้ว
ยายแหลมโดนชนของไอ้น้องเบียร์ตกลม
อืม
ติดลม หกตัวยี่สิบห้าบาทปลา ปลาเขื่อน ลุงพลบอกทำไมไม่เอามาเยอะๆบอกอ๋อก็มาอยู่ถุงเดียวแค่นี้
ปลาสดมาก
อืมปลาเขื่อนเนาะหวาน
ส่วนลำตะคอง
จ้างให้แมวหัว คุกข้าวเขาก็กินนะมายืนรอ
งั้นลงมา
เอาซ้ำนี่แล้วพี่น้อง ขอบ บุญขอบคุณที่มารับชมป้าจีเด้อ บ๊ายบาย